ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ติ้วเกมมิ่งก็จะมารีวิวการใช้ปืน ผมบอกเลย คู่นี้เข้ากัน เข้ากัน มาดูปืนที่ผมใช้กันเลยเนาะ Loadout ที่ผมใช้เป็น Brookside Sniper Rifle นะ ตัวนี้สีน้ำเงินจัดจ้าน แล้วก็ M4A ลายเสือ ตัวนี้ M4A1 ตัวนี้ผมเลเวล 71 แล้วนะ ผมบอกเลยว่าคู่นี้เข้ากันยังไง เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะ แล้วก็ผมก็จะไม่เปรียบเทียบกับ pro player หลายๆ ท่านเนาะ ของเขาไปไกลแล้ว ของผมตามไม่ทันหรอกครับ ผมยังอยู่อีกห่างครับผม แต่ว่าผมก็เล่นแล้วผมว่าคู่นี้เข้ากันมากฮะ ตัว Brookside Sniper ตัวนี้เราได้มาฟรีเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าใน Battle Pass นะ มันถึงเลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะ เท่าไหร่ อ๋อ 81 ครับทุกคน เนี่ย ทุกคนที่เล่นก็มีสิทธิ์ที่จะได้เนาะ ถ้าเราถึงเวลถึงเนาะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้อยู่แล้วฮะตัวนี้ แล้วก็ไปดูกันเลยเนาะว่ามันเข้ากันยังไง
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. Skies.
Hostiles in the area.
Secure all cash you find. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and recover the cash. Deposited and secure at base. Hostile dropping into the area. What? Friendly UAV overhead.
ถ้าชอบปืนคู่นี้ก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับติ้วเกมมิ่งเนาะ สายฟรีไม่ควรพลาดนะครับผม